สวัสดีค่ะคุณไกรสอนชมนัทค่ะ
คุณสมนัทครับเอ่อผมขอ
ค่ะ
confirm นิดนึงครับ คุณคณิษฐาแจ้งว่าตกลงหมายเลขที่คุณระงับผมไปเนี่ยมันคนละบริษัทแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ หมายถึงยังไงคะ
หมายเลขศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดสาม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 หนึ่งเนี่ยมันคนละบริษัทแล้วถูกต้องไหมฮะ
ตัวเก้าสามตัวที่เป็นหมายเลขเก้าสามตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ทั้งเก้าเก้าสามเก้าแปดนะครับ
อ่าค่ะ
มันเป็นคนละบริษัทกันแล้วถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ คำว่าคนบริษัทหมายถึงยังไงคะไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าการที่คุณจะมาเรียก ค่าบริการที่เอามารวมรวมกันแล้วมาเรียกเยอะว่าผมมียอดค้างชำระเนี่ยมันทำไม่ได้ซึ่งเจ้าหน้าที่คุณคณิษฐาเนี่ยแจ้งว่า ยอดค่าบริการของผมอะมันเป็นเบอร์ใหม่แล้วซึ่งมันไม่มีค่า ค้างชำระซึ่งผมก็เลยคิดว่าพอมันไม่มียอดค้างชำระแล้วทำไมถึงมาระงับเบอร์ผมได้
คุณไตรสอนคะเผอิญว่าคณะผู้บริหารที่ไปวันนี้จะเป็นท่านที่มีอำนาจสูงสุดกว่าชมนัทนะคะ แล้วอย่างที่ชมนัทบอกคอแรกที่คุยอะค่ะว่า
ไม่ไม่เข้าใจครับ
ถ้าคุณไตรสอนต้องการให้ทำอะไรแจ้งกับทางเขาตอนนี้ชมนัทไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเคสของคุณไตรสอนแล้ว
อ่า
แล้วก็ชมนัทเองก็ไม่ทราบว่าคณะผู้บริหารที่ไปเนี่ย เขาคุยอะไรคุณไตรสอนบ้าง ดังนั้นถ้าเกิดคุณไตรสอนต้องการอะไรอยากได้อะไรต้องบอกกับทางคณะผู้บริหารวันนี้เพราะว่าคณะที่ไปเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงของเรารวมทั้งฝ่ายกฎหมายคือคุณคณิษฐาแต่ชมนัทเองไม่ทราบว่าในเรื่องของรายละเอียดมีการสนทนาอะไรกันบ้าง
เข้าใจครับแต่ตอนนี้ผมต้องการแค่
นะคะค่ะ
verify ตรงที่คุณไปสั่งระงับเบอร์ของผมถูกไหม
คือการที่มีการระงับอย่าใช้คำว่าชมนัทเป็นคนสั่งเลยค่ะมันเป็นเรื่องของความถูกต้อง ที่ลูกค้ามียอดค้างชำระค่าบริการเราก็ดำเนินการให้มันถูกต้อง
นั่นไงครับ
เท่านั้นเองค่ะ
ผมถึงบอกว่า ทางคุณคิดไปฝ่ายเดียวไงว่าผมมียอดค้างชำระซึ่งผมแจ้งมาตลอดว่ายอดค้างชำระที่คุณบอกว่าผมมียอดค้างชำระกับคุณเนี่ยแสดงมาเป็นเอกสารซึ่งคุณคุณไม่มีเป็นเอกสารคุณส่งมาแค่กระดาษใบเดียวว่าผมเป็นยอดค้างชำระนี่นี่นี่ซึ่งยอดยอดมันก็ไม่ตรงกันแล้วณสุดท้ายวันนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างที่คุณบอกเข้ามาแจ้งกับผมว่ามันเป็นคนละบริษัทกันซึ่งยอดค้างบริการเนี่ยมันจะไม่มี ซึ่งผมถามว่าถ้ามันไม่มีแล้วเป็นระงับเบอร์ผมได้ยังไง
แล้วเขาตอบคุณไตรสอนว่ายังไงนะคะขณะที่ไปค่ะ
ก็เขาก็จะต่อสายมาให้ซึ่งผมก็มีคำถามว่าเข้ามาถึงตอนนี้ก่อนที่จะเข้ามาทั้งทั้งที่รู้ว่ามันคนละคนละบริษัทกันแล้วผมไม่มียอดค้างชำระเนี่ยทำไมถึงไม่ต่อสายมาก่อนและ ทำไมไม่โทรมาแจ้งล่วงหน้าว่าจะเข้ามาครับ
ค่ะอันนี้ทางชมนัทก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะต้องขออภัยจริงๆคือตรงนี้หมดในส่วนของการการดูแลของทางชมนัทแล้วนะคะ
อ่า จนถึงตอนนี้ คุณอยู่ในส่วน เข้าใจครับแต่คุณอยู่ในส่วนของศูนย์รับร้องเรียนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมต้องการให้ต่อสายของผมซึ่งหมายเลขของผมไม่มียอดค้างชำระ
ตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะคะอย่างที่บอก
คุณ เนื่องจากอะไรครับ
ที่ฉันแจ้งคุณไตรสอนไปแล้วไงคะว่า อำนาจในการตัดสินใจของที่คุณไตรสอนจะเป็นคณะผู้บริหารที่เดินทางไปพบวันนี้คุณไตรสอนต้องการอะไรก็แจ้งกับทางเขาได้เลย
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่างั้นไม่เป็นไรผม
ถ้าเกิดเขาสั่งการอะไรก็คือเป็นไปตามนั้นนะคะ
ผมผมแจ้งไปทางเขาแล้วซึ่งงั้นเดี๋ยวคุณลองโทรหาคุณคณิษฐาแล้วกันว่าทางผมแจ้งทางเขาไปแล้ว
อ๋อคงไม่โทรค่ะคงไม่โทรค่ะให้ให้คุณไตรสอนคุยกับทางคุณคณิษฐาเอง ค่ะ
คือเขาไม่ได้ให้เบอร์มือถือ
เขาจะให้ทางเรา
เดี๋ยวนะฮะ ฟังดิฮะ
แล้ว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 คุณไตรสอนคุยกับเขาว่ายังไงบ้างนะคะตอนอยู่ตอนอยู่ที่
คือเจ้าหน้าที่ทางคุณน่ะนำบัตรก็ไม่ได้นำเข้ามา
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ผมก็ไม่มีเบอร์ติดต่อคุณคณิษฐานะครับงั้นผมขอส่งเป็นอีเมลยืนยันกับทุกท่านเหมือนเดิมแล้วกันดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เรียนชี้แจงไปอะค่ะ แล้วตอนนี้คุณไตรสอนต้องการให้ทางคณะผู้บริหารกลับเข้าไปเข้าพบเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมต้องการให้คุณคณิษฐาโทรเข้ามาหาผมผมไม่มีเบอร์มือถือแล้วผมจะติดต่อคุณคณิษฐาได้ยังไง
ต้องการให้ ค่ะ ค่ะ คือคุณนิถาเขาคงไม่โทรหาคุณไตรสอนแล้วล่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ตอนที่ไปเนี่ยอ่าตอนนี้ตอนแรกเราจะคุยกันให้เรียบร้อยอะนะคะ
อ๋อจริงๆก็คุยอยากให้คุยกันให้เรียบร้อยแหละครับแต่ว่าไม่รับฟังอะไรเลยครับก็ถ้าไม่รับฟังอะไรเลยก็ก็คงไม่ได้คุยแหละครับเพราะแค่คุยแค่
ค่ะ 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 อ่าค่ะ
กรณีเดียวแค่หมายเลขเบอร์เก้าแปดซึ่งยังไม่ไปถึงไหนเลยด้วยซ้ำแล้วเบอร์เก้าแปดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากจะบอกว่ามันไม่มียอดค้างชำระแล้วคุณไปปิดเบอร์ผมเนี่ยคุณไม่ยอมต่อสายมาแล้วคุณยังมาเล่นแบบว่า
ค่ะ
คุณผมต้องตกลงตามนี้ตามนี้ตามนี้ผมไม่มีทางตกลงหรอกครับเพราะตั้งแต่แรกผมไม่มียอดค้างชำระอยู่แล้วโอเคไหมครับ
ค่ะ มันก็เป็นไปตามที่คณะผู้บริหารแจ้งอะนะคะ ค่ะ
โอเคได้ครับ
สวัสดีค่ะ True Move Edge Call Center ผู้นำบริการ สี่จี และ สามจี บนเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุด ยินดีให้บริการค่ะ For English please press nine ขณะนี้หมายเลขของคุณถูกระงับสัญญาณ เนื่องจากมียอดค่าบริการเกินกำหนดชำระ ข้อมูล ณ
วันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที
คุณมียอดค้างชำระ ค่าใช้บริการ True Move Edge จำนวน ศูนย์ บาท คุณสามารถชำระค่าบริการได้ทันที ผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติขั้นต่ำหนึ่งบาท และสูงสุดได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หรือชำระผ่านจุดรับชำระของ True Partner และ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มีเครื่องหมายเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่สาขาค่ะ โดยไม่ต้องใช้ใบแจ้งค่าบริการ และในกรณีชำระยอดค่าบริการทั้งหมดทุกรอบบิลแล้ว ระบบจะเปิดสัญญาณอัตโนมัติภายใน สิบห้า นาทีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
คุณชมนัสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนส่วนรับร้องเรียนของ True ใช่ไหมครับ
คุณไตรสอนอัดเทปใช่ไหมคะถ้างั้นฉันขออนุญาตวางสายนะคะ
อ้าวเฮ้ยคุณ
แล้วเดี๋ยวคุณรอทางฝ่ายกฎหมายคุยกับทางคุณโดยตรงฉันขออนุญาตวางสายนะคะ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโทรเข้าไปใหม่ครับไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณจะวางสายก็โทรคุยกันอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆคุณก็หนีปัญหางั้นแสดงว่าพวกคุณก็ทำอะไรผิดอะสิ